สวัสดีครับ ย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อน ตอนที่ผมเรียนอยู่ชั้นม หก ผมเคยเจอเรื่องราวน่ากลัวอยู่ครั้งหนึ่ง จากการเดินทางตัวคนเดียว ไปบ้านเพื่อนอีกจังหวัดหนึ่ง ซึ่งสิ่งที่ผมเจอในครั้งนั้น ก็ต้องบอกเลยครับ ว่าหลอนแบบสุดๆ ไม่ว่าจะนึกย้อนกลับไปครั้งใด ผมก็ขนหัวลุกกับความหลอนที่เคยได้เจอมา ย้อนกลับไปในตอนนั้น สมัยที่ผมเรียนอยู่ในชั้นม หก ซึ่งในตอนนั้น ผมเป็นเด็กต่างจังหวัด ฐานะทางบ้านไม่ค่อยดี แต่ก็โชคดีที่ว่า ผมเป็นเด็กร่างกายแข็งแรง ตัวค่อนข้างใหญ่ แล้วก็ชอบเล่นอะไรโลดโผน มาตั้งแต่เด็กๆ จนเมื่อเริ่มโตขึ้นมา หลังจากเรียนจบในชั้นม สาม จากโรงเรียนวัดแถวแถวบ้าน โดยความที่ที่บ้านไม่ค่อยมีเงิน ผมก็เลยต้องไปสมัครคัดตัว เพื่อเป็นนักกีฬาของโรงเรียน เพื่อจะขอทุนเรียนต่อ แนวโรงเรียนที่อยู่ในเมือง แล้วก็โชคดีครับ ที่ผมคัดตัวผ่าน โดยโควต้าของนักกีฬาฟุตบอล ก็เลยได้เรียนต่อโรงเรียนในเมือง ซึ่งโรงเรียนที่ผมไปนั้น โควต้านักกีฬาที่มาจากต่างจังหวัด หรือว่าได้ทุนมา ทางโรงเรียนจะมีบ้านพักให้ ทำให้มีนักกีฬาหลายๆคน พักอยู่บ้านพักของโรงเรียนด้วยกัน หลังจากที่ผมใช้ชีวิตไป เรียนด้วยทุนที่โรงเรียนมอบให้ เวลาก็ผ่านไปถึงชั้นม หก แล้วก็ปรากฏว่า ในช่วงก่อนสอบที่จะปิดเทอมกลาง ผมก็ได้รับข่าวร้ายว่า แม่ของผมเสียชีวิต ซึ่งหลังจากที่ทราบข่าว ผมก็เสียใจมาก โค้ชเลยให้ลาพักกลับบ้าน เพื่อกลับไปจัดงานศพให้เรียบร้อย แล้วก็ให้กลับมาสอบอีกที จนเมื่องานศพของแม่ผ่านไป ผมก็รีบกลับมาสอบ จนเมื่อสอบเสร็จ ตอนนั้นก็รู้สึกเลยครับ ว่าผมค่อนข้างเคว้งคว้าง ช่วงปิดเทอมไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหน หากจะกลับไปบ้าน แม่ของผมก็ไม่อยู่แล้ว ส่วนพ่อไม่ค่อยสนิทกัน จะไปอยู่กับญาติ ก็คงไม่มีใครอยากต้อนรับ แต่ในตอนนั้น ผมโชคดีที่ว่า ผมมีเพื่อนสนิทอยู่คนหนึ่ง ชื่อว่าไอเปีย เป็นนักกีฬาฟุตบอลโรงเรียนด้วยกัน ที่อยู่บ้านพักหลังโรงเรียน ซึ่งมันเล่นในตำแหน่งกองหลัง ก็เลยมีชื่อมาจากซามี่ฮูเปีย ตำนานกองหลังทีมลิเวอร์พูล ซึ่งไอเปียได้บอกกับผมว่า ถ้าไม่มีที่ไป หรือว่าเหงา หากกลับไปเคลียร์ธุระที่บ้านเสร็จ แล้วในช่วงปิดเทอม ถ้าไม่มีที่ไปจริงๆ นั่งรถไปกินอยู่ที่บ้านของมันก็ได้ คนที่บ้านของมันใจดี พ่อกับแม่ของมัน ยินดีต้อนรับอยู่แล้ว เออ ขอบใจว่ะเพื่อน ข้ายอมรับเลย ว่าไม่มีที่ไปจริงๆงั้นเดี๋ยวเคลียร์ธุระที่บ้านเสร็จ ถ้ายังไง เดี๋ยวข้าขอไปอยู่บ้านเอ็งสักพักหนึ่งนะ สบายเลยเพื่อน มาได้เลย มากินอยู่กับข้านี่แหละ จะได้ไม่ฟุ้งซ่าน เดี๋ยวข้าพาเที่ยวแถวบ้านเอง หลังจากที่คุยกับไอเปียในวันนั้น ผมรู้สึกใจชื้นขึ้นมา จนเมื่อกลับไปบ้าน ไปเคลียร์ธุระเรื่องแม่อะไรต่างๆจนเสร็จ ก็เลยตัดสินใจว่า ผมจะไปหาไอเปีย จะไปอยู่ที่บ้านของไอเปียสักพักหนึ่ง วันนั้นผมไปเลยครับ ไปขึ้นรถทัวร์ที่ท่ารถโดยสาร นั่งรถออกไปตั้งแต่บ่าย โดยที่จังหวัดบ้านของไอเปีย ก็ค่อนข้างไกลพอสมควร อยู่คนละภาคกัน ทำให้ผมต้องนั่งรถไปจนค่ำ กว่าจะไปถึงจังหวัดบ้านของไอเปีย เมื่อไปถึงสถานีขนส่งในตอนนั้น หลังจากที่ลงรถทัวร์มา ผมก็จำได้ว่า ไอเปียมันบอกว่า ถ้ามาถึงสถานีขนส่ง ให้เดินออกมารอรถที่หน้าศาลา ตรงที่มีคนรอเยอะๆแล้วก็ขึ้นรถเมล์สายหนึ่ง เพื่อนั่งต่อไปบ้านของมัน แต่ในค่ำวันนั้น หลังจากที่ผมออกไปนั่งรอที่ศาลา ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไร เมื่อผมนั่งรออยู่นาน รถก็ยังไม่มาสักที และด้วยความที่กลัวว่าจะดึก แล้วก็กลัวจะจำสายรถผิด ก็เลยเดินไปถามเจ้าหน้าที่ที่อยู่แถวๆนั้น ซึ่งเขาก็บอกว่า เดี๋ยวรถรอบสุดท้ายน่าจะมา แต่อาจจะมาช้าหน่อย แต่ยังไงก็ไม่เกินสามทุ่ม วันนั้นผมก็ทำอะไรไม่ได้ ได้แต่นั่งรอรถไปเรื่อยๆ จนเวลาผ่านไปถึงเกือบๆสามทุ่ม ผมก็พบว่ารถสายที่ผมรอก็มา และเมื่อผมโบก เขาก็จอด และเมื่อผมขึ้นไป ผมก็พบว่า ผมแทบไม่ทันก้าวขาพ้นพื้นถนน รถเมล์คันนั้น ก็รีบขับออกไปในทันที รถเมล์ขับเร็วมากเลยครับ จนเมื่อผมขึ้นไปบนรถ เมื่อมองสังเกตเข้าไปด้านใน แล้วผมก็พบว่า รถคันนั้นมีคนน้อยมาก น่าจะประมาณแค่ สี่ถึงห้า คน มีที่นั่งเหลือมากมาย ให้เลือกนั่งได้ตามสบาย หลังจากเลือกนั่งที่เบาะหลัง เท่าที่จำได้ก็คือ ให้นั่งรถเมล์ประมาณ สี่สิบห้า นาที แล้วให้เริ่มสังเกตว่า ถ้ารถข้ามสะพานเล็กๆ ก็ให้เตรียมตัว แล้วก็มองไปทางซ้ายมือ ซึ่งบ้านของมันจะเป็นบ้านหลังใหญ่ ประตูรั้วบ้านสีเขียว ตั้งอยู่ริมข้างถนนเลย แต่ทว่าในคืนวันนั้น เมื่อผมนั่งไปเรื่อยๆ ก็ไม่รู้ว่า เพราะเป็นรถเที่ยวสุดท้าย แล้วก็มาช้า หรือว่าอะไรสักอย่าง แต่รถเมล์คันนั้น ได้ขับเร็วมาก แซงซ้ายแซงขวาไปตลอดเส้นทาง มีจังหวะรถว่างเมื่อไหร่ ก็จะวิ่งสวนเลนทันที ถึงตอนนั้น ผมก็เริ่มคิดแล้วครับ ว่าถ้าเกิดอะไรขึ้น พวกเราคงต้องตายกันหมด หรือถ้าหากว่ามีรถตัดหน้า มีรถโผล่ออกจากซอยมา พวกเราจะทำยังไง และในตอนนั้นเองครับ ก็ปรากฏว่า ในขณะที่รถขับไปเรื่อยๆ อยู่ๆ ผมก็ได้ยินเสียงรถมอเตอร์ไซคันหนึ่ง ขับมาจากทางด้านหลัง พยายามบิดคันเร่งขึ้นมา ก่อนที่จะแซงสวนเลน ขึ้นมาทางด้านขวา แล้วก็ปรากฏว่า หลังจากที่มอเตอร์ไซคันนั้นแซงขึ้นไป เขาก็หักกลับเข้ามาในเลน สิ่งที่ผมเห็นในตอนนั้นก็คือ เขาแซงขึ้นมาไม่พ้น แล้วก็เป็นเช่นนั้นจริงๆครับ เมื่อรถมอเตอร์ไซคันนั้นหักเข้ามาในเลน รถเมล์ก็ไม่เบาให้ และในตอนนั้นเองครับ ก็กลายเป็นว่า รถเมล์คันนั้น ชนเข้ากับรถมอเตอร์ไซค์อย่างจัง จนเสียงดังสนั่น รถมอเตอร์ไซค์ล้มลง ก่อนที่จะถูกลากเป็นทางยาว ถึงตอนนั้น ทุกคนที่อยู่ในรถเมื่อเห็นเหตุการณ์ที่อยู่ตรงหน้า แม้จะมีเพียงแค่ สี่ถึงห้า คน แต่พวกเขาก็ตกใจ กรีดร้องขึ้นมากันหมด ส่วนตัวของผมเองก็ตกใจเช่นกัน แล้วในจังหวะที่รถเบรก ตัวก็กระเด็นไปติดกับเบาะข้างหน้า แต่ก็โชคดีที่ว่า ผมยังไม่บาดเจ็บอะไร จนเมื่อทุกอย่างสงบลง เมื่อผมพยายามตั้งสติ สิ่งที่เห็นก็คือว่า ผมเห็นคนขับลุกมาจากเบาะ แล้วก็วิ่งลงไปดูข้างล่าง และสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนั้น ก็คือกระเป๋ารถเมล์พยายามดึงแขนคนขับ แต่คนขับก็สะบัด แล้วก็วิ่งข้ามถนนไปอีกฝั่งหนึ่ง ก่อนจะโบกรถมอเตอร์ไซค์ แล้วก็ซ้อนท้ายหนีไป ผมคิดเลยครับ ว่าเป็นเรื่องแล้ว ทำไมถึงต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ หลังจากที่ตั้งสติ ผู้คนก็ทยอยลงจากรถเมล์แล้วก็มีผู้โดยสารบางคนที่เป็นผู้หญิง เมื่อเห็นสิ่งที่เกิดขึ้น ก็ร้องกรีดออกมาเสียงดัง ผมก็ทำอะไรไม่ได้ครับ นอกจากลงไปเช่นกัน เพราะรถน่าจะไปต่อไม่ได้ ซึ่งหลังจากที่ลงไป ผมก็พยายามไม่มอง เพราะไม่อยากเห็นภาพที่อุจาดตา แต่ก็เห็นว่ามีรถมอเตอร์ไซคันหนึ่ง ลักษณะเป็นรถมอเตอร์ไซค์เด็กแว้น เข้าไปอยู่ที่ล้อหน้าของรถเมล์ในลักษณะที่ถูกทับ แล้วก็ถูกลากมา ในตอนนั้น แม้ผมยังไม่เห็นคน แต่ก็คิดสะเทือนใจ ว่าสภาพรถมอเตอร์ไซค์เละขนาดนี้ คนขับคงไม่รอดแน่ๆ แล้วสภาพก็คงน่าอนาถมาก ก็เลยพยายามไม่หันไปมอง ชิบหายแล้ว เอายังไงดีวะเนี่ย รถเที่ยวสุดท้ายแล้วด้วย จะรอคันใหม่ก็คงไม่มี สงสัยคงต้องเดินไป หลังจากที่สบถกับตัวเอง คิดว่าจะเอายังไงดี เพราะรถคันนี้เป็นรถเที่ยวสุดท้าย ผมก็เลยตัดสินใจครับ แล้วก็คิดว่า ด้วยความที่รถขับมาเร็ว อาจจะไม่ต้องนั่งถึงสี่สิบห้านาที แล้วด้วยความที่รถวิ่งมาสักพักหนึ่ง ก็น่าจะมาได้ไกล ถ้าหากผมเดินต่อ ก็คงอีกไม่นาน ก็น่าจะใกล้ถึงแล้ว แล้วในตอนนั้น โดยความที่ผมเป็นนักฟุตบอลอยู่แล้ว เรื่องความเหนื่อย เรื่องอะไรก็เลยไม่ค่อยท้อ โดยที่คิดอยู่อย่างเดียวว่า อยากจะรีบไปให้ถึงบ้านของไอเปีย ผมก็เลยรีบเดินออกมา แต่ทว่าหลังจากที่เดินออกมา ได้ประมาณสักสิบกว่าเมตร เมื่อพ้นแสงไฟหน้ารถเมล์ ผมก็พบว่า ทางมืดมากเลยครับ มืดจนมองแทบไม่เห็นอะไร เห็นแต่เส้นถนนอยู่ลางๆ ผมก็เลยค่อยๆเดินออกมา แล้วก็เห็นกระป๋องนมกระป๋องหนึ่ง ผมก็เลยเดินเตะไปเรื่อยๆ เพื่อให้เกิดเสียงดัง จนเมื่อเตะไปสักพัก ผมก็รู้สึกเพลิดเพลิน เพราะอย่างน้อยก็มีเสียงกับพื้นถนน ทำให้ผมไม่เหงา จนในคืนนั้น หลังจากที่เดินไปได้สักพักหนึ่ง ก็เหมือนโชคจะเข้าข้าง เมื่อผมได้พบว่า ผมได้ยินเสียงรถกระบะ กำลังขับตามหลังมา ผมก็เลยหันไปมอง แล้วก็พบว่าเขาน่าจะเป็นคนพื้นที่ หรืออะไรสักอย่างหนึ่ง ตอนนั้นผมก็เห็นว่า เขาค่อยๆชะลอ แล้วก็ค่อยๆขับเข้ามา ซึ่งผมก็ดีใจมาก เพราะเขาน่าจะรู้ว่า ผมเพิ่งเดินลงมาจากรถเมล์ แล้วก็คิดว่าอย่างน้อย จะได้ติดรถเขาไป นั่งท้ายกระบะไปก็ยังดี แต่เมื่อเขาขับมาถึง มาจอดข้างๆกับผม ผมก็กำลังจะก้มไปมองคนขับ เพื่อจะยกมือไหว้ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นครับ คืออะไรทราบไหมครับ ปรากฏว่ารถกระบะคันนั้น กลับเหยียบคันเร่ง เหยียบออกไปแบบสุดแรง จนล้อฟรี เสียงดังลั่นถนน จนควันดำเหม็นทั่วไปหมด ทำให้ผมสำลักออกมา ผมงงเลยครับ ว่าเกิดอะไรขึ้น ผมทำอะไรผิด หรือเขาไม่ได้ตั้งใจจะรับผมไปจริงๆ แต่ตั้งใจจะมาจอดแกล้ง ก็เลยทำกับผมแบบนั้น แต่ผมก็ทำอะไรไม่ได้ ได้แต่ก้มหน้าก้มตา ยอมรับสภาพ แล้วก็เดินต่อไป จนเมื่อเดินมาอีกสักพักหนึ่ง ผมก็พบว่า มีรถขับตามหลังมาอีก ซึ่งในคราวนี้ เขาไม่ได้มีท่าทีว่าจะจอดตั้งแต่แรก แต่ผมก็ตัดสินใจ ยกมือขึ้นไปโบกเอง เพราะตอนนั้นผมก็เริ่มเครียดแล้ว ไม่รู้ว่าจะต้องเดินไปอีกไกลขนาดไหน แต่ก็ปรากฏว่า หลังจากที่ผมโบกมือออกไป รถคันนั้นก็ค่อยๆขับชะลอเข้ามา โดยที่ผมเห็นว่า รถคันนั้นเป็นรถเก๋ง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นครับ ทันทีที่เขาขับเข้ามาใกล้ เขาก็เปิดไฟสูงใส่ทันที แล้วก็บีบแตร บีบแบบไม่บรรยะบรรยัง จนทำให้ผมตกใจ แล้วหลังจากนั้น คือรถคันนั้น รีบขับออกไปอย่างรวดเร็ว เมื่อเกิดเรื่องขึ้นแบบนั้น ตอนนั้นผมงงจริงๆครับ จนเริ่มคิดแล้วว่า มีอะไรหรือเปล่า แต่เมื่อมองซ้ายมองขวา ก็ไม่มีอะไรจริงๆ ผมไม่เห็นอะไรเลย มีเพียงแค่ผมเดินอยู่คนเดียว หลังจากนั้น หลังจากที่ผมเดินมาทั้งหมด น่าจะเกินกว่าครึ่งชั่วโมง แล้วผมก็พบว่า ผมได้ยินเสียงรถอีกแล้วครับ แต่ในคราวนี้ เป็นเสียงรถมอเตอร์ไซค์ มาจากทางด้านหลังเหมือนเช่นเดิม แต่ผมตัดสินใจว่า ผมจะไม่โบกมือเรียกเขาแล้ว แล้วก็คิดว่า เดี๋ยวเดินไปอีกไม่นาน ก็น่าจะใกล้ถึงแล้ว แต่หลังจากนั้น หลังจากที่มอเตอร์ไซค์ขับเข้ามา จนใกล้จะถึง ก็ปรากฏว่า เขาชะลอรถข้างๆผม แล้วก็ถามกับผมว่า ผมจะไปไหน ผมก็เลยหันหน้าไป แล้วก็บอกเขาว่า ผมจะไปบ้านเพื่อน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นครับ ทันทีที่ผมตอบออกไป ผมก็เห็นคนขับมอเตอร์ไซคันนั้น เป็นวัยรุ่น มองตรงมาทางที่ผมเดิน แล้วก็ร้องเฮยขึ้นมา เหมือนกับตกใจสุดขีด ก่อนจะสบถออกมาด้วยถ้อยคำหยาบคาย และเพียงเท่านั้นแหละครับ เขาก็รีบขับรถออกไป ไม่ต่างจากรถยนต์ทั้งสองคัน ผมงงมาก ผมงงจริงๆครับ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ผมได้แต่รีบเดิน รีบเร่งฝีเท้าแบบสุดๆ จนจากจุดนั้น เมื่อเดินผ่านไปได้อีกประมาณสิบนาที ผมก็พบว่า ผมเจอสะพานข้ามคลองเล็กๆ ที่ไอเปียเคยบอก ทำให้ผมดีใจ จนหลังจากนั้นอีกไม่นาน ผมก็ไปถึงบ้านของไอเปีย เมื่อไปถึงตอนนั้น ผมดีใจมาก คือคิดแต่ว่า จะได้จบเรื่องคืนนี้สักที แล้วก็เตะกระป๋องนมที่เดินเตะมา เข้าไปในป่าที่อยู่ข้างบ้าน ก่อนจะกดออดเรียกไอเปีย ให้ออกมารับผมเข้าไป หลังจากวันนั้น หลังจากที่อยู่บ้านของไอเปียไปได้ สองถึงสาม วัน ก็ปรากฏว่า มันเริ่มมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้น ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า ในวันหนึ่ง เหมือนมีคนมายืนกดออดอยู่หน้าบ้าน แต่เมื่อออกไปดูก็ไม่มีใคร จนหลายวันผ่านไป ทุกสิ่งทุกอย่างก็เริ่มแปลกมากขึ้น ที่คราวนี้เหมือนกับเห็นเงาคน มายืนอยู่หน้าบ้าน แล้วเมื่อพ่อตะโกนถามว่าใคร เงานั้นก็แวบหายไป ตอนนั้นผมเริ่มกลัวแล้วครับ เริ่มรู้สึกแปลกใจ ก็เลยเล่าให้พ่อกับแม่ของไอ้เปียฟัง ว่าผมเจออะไรมาระหว่างทาง ซึ่งท่านก็บอกครับ ว่าไม่เป็นไร อยู่ที่นี่ผมจะปลอดภัย เดี๋ยวพวกท่านดูแลผมเอง จนหลังจากวันนั้น มันก็มีอยู่วันหนึ่ง ได้เกิดเหตุที่ว่า มีเสียงรถมอเตอร์ไซคันหนึ่ง ลักษณะเป็นเหมือนเด็กแว้น มาขับผ่านไปมาหน้าบ้าน แล้วก็วนไปมาอยู่แบบนั้น เหมือนกับพยายามเบิ้ลเครื่อง เพื่อจะกวนประสาท แล้วก็เจาะจงที่ว่าจะต้องเป็นหน้าบ้านของไอเปีย ไม่เป็นไรลูก ไม่ต้องไปยุ่ง ตราบใดที่อยู่ในบ้าน ไม่ต้องกลัว เดี๋ยวพ่อดูแลเอง แถวนี้หมาเยอะด้วยพ่อ เดี๋ยวมันก็ชนหมาล้มเองหรอก และหลังจากที่พ่อคุยกับไอเปีย ก็ปรากฏว่า หลังจากนั้นเหมือนเขาขับมาด้วยความเร็ว แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ รถมอเตอร์ไซคันนั้น น่าจะชนเข้ากับอะไรบางอย่าง จนเสียงดังสนั่น ถลายไปกับพื้นถนนเป็นทางยาว จนไอเปียถึงกับบอกว่า นั่นไง ไอเด็กแว้นคนนั้น มันชนหมาอย่างแน่นอน ตอนนั้นพวกเราก็เลยออกไปกัน โดยที่พ่อเดินนำหน้าออกไป แต่เมื่อออกไปถึง สิ่งที่พวกเราเห็นก็คือว่า มันไม่มีใครเลย ไม่มีเด็กแว้นที่ไหนทั้งนั้น ไม่มีใครมารถล้ม ไม่มีใครนอนบาดเจ็บอยู่ที่พื้นถนนเลย สงสัยมันชนหมาจริงๆ มันคงอาย รีบหนีไปแล้วมั้ง แต่ล้มถลายแบบนี้ คงไม่เจ็บอะไรมากหรอก หลังจากที่พ่อบอกแบบนั้น วันนั้นเลยพยายามไม่คิดอะไร แต่ทว่าหลังจากนั้นอีก สองถึงสาม วัน ก็กลับกลายเป็นว่ามันเริ่มมีกลิ่นเหม็นเน่า เป็นกลิ่นที่เหม็นมากๆ ได้ลอยเข้ามาในบ้าน ตอนนั้นไม่รู้ว่ากลิ่นอะไร แต่หลังจากที่ผ่านไปอีกหลายวัน พ่อก็เริ่มทนไม่ไหว ก็เลยบอกให้ไอเปีย ลองออกไปดูหน่อย ว่ากลิ่นมาจากไหน เด็กแว้นคันนั้นชนหมาหรือเปล่า อาจจะมีหมาตายอยู่ข้างทาง วันนั้นผมก็ออกไปกับไอเปีย เดินถือมีดหวดออกไป ตามกลิ่นเข้าไปในป่าข้างบ้านกับไอเปีย และคุณผู้ฟังครับ เมื่อผมเดินเข้าไปในตอนนั้น สิ่งที่ผมเห็นทำให้ผมขนลุก จนถึงกับผงะหงายหลังออกมา สิ่งที่เกิดขึ้นครับ พวกเราเจออะไรทราบไหมครับ สิ่งที่ผมกับไอเปียเห็นก็คือ พวกเราเจอหัวคน เป็นหัวคนขาด ไม่มีลำตัว ลักษณะช้ำเลือดช้ำหนอง เหมือนถูกกระแทกมาหลายครั้ง แล้วก็อยู่มานาน จนเน่าส่งกลิ่นเหม็นหมดแล้ว เมื่อเห็นแบบนั้น พวกเราก็ช็อก เลยรีบกลับออกมาบอกพ่อ จนพ่อของไอเปียแจ้งตำรวจ และสิ่งที่เกิดขึ้นครับ หลังจากที่ตำรวจมาถึง สิ่งที่เขาบอกหลังจากนั้น มันทำให้ผมช็อกมาก ช็อกแบบช็อกมากจริงๆคือทางตำรวจเขาบอกว่า เขาหามาตั้งนานแล้ว แล้วหัวหัวนั้น มันคือหัวของเด็กวัยรุ่น หัวของเด็กแว้นคนหนึ่ง ที่เกิดอุบัติเหตุจากรถมอเตอร์ไซค์ ชนกับรถเมล์เมื่อหลายวันที่ผ่านมา ซึ่งรถเมล์คันนั้น ก็คือรถเมล์คันที่ผมนั่งมา และจากสิ่งที่เกิดขึ้น ผมไม่รู้เลยครับ ว่าจะเป็นไปได้ยังไง ที่ที่เกิดเหตุตรงนั้น ห่างออกไปตั้งเกือบเกือบสิบกิโล แล้วหัวของคนทั้งคน จะกระเด็นมาไกลขนาดนั้นได้อย่างไร แต่คุณผู้ฟังครับ ทางตำรวจเขาบอกว่า มีคนไปแจ้งเหตุไว้ถึงสามคน ว่าเห็นเด็กวัยรุ่นคนหนึ่ง เป็นผู้ชายตัวใหญ่ เดินเตะหัวคนขาดอยู่ข้างทาง ทำให้เขาพยายามหาหัวมาตลอด แล้วก็ไม่คิดว่า เด็กวัยรุ่นคนนั้น จะเดินเตะหัวมาไกลถึงขนาดนี้ และสิ่งที่ยากจะเชื่อ และยากจะจินตนาการ คืออะไรทราบไหมครับ สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นก็คือว่า หลังจากที่ไปโรงพัก เมื่อคนแจ้งความมาชี้ตัว ก็ปรากฏว่าเขาทั้งสามคนนั้น ชี้มาที่ผมทั้งหมดเลย ใช่แล้วครับ สรุปก็คือว่า ผมไม่ได้เดินเตะกระป๋องนม แต่เดินเตะหัวคนมาตลอดทาง ซึ่งเป็นหัวคนขาด จากอุบัติเหตุ รถเมล์ชนกับรถมอเตอร์ไซค์ ซึ่งถึงแม้จะไม่รู้ว่าเป็นไปได้ยังไง แต่ก็เป็นความจริงที่ว่า ผมเดินเตะหัวคนมา แล้วก็มีพยานเห็นถึงสามคน แล้วพยาน คนที่เห็นเหตุการณ์ คนที่แจ้งความทั้งสามคนนั้น เขาก็คือคนขับรถกระบะ คนขับรถเก๋ง แล้วก็รถมอเตอร์ไซค์ที่ผ่านมา ที่จะจอดแวะรับผมทั้งสามคัน แต่ทว่า เมื่อพวกเขา เห็นผมเดินเตะหัวคน พวกเขาเลยรีบขับหนีไป และนั่น ก็คือเรื่องหลอน ทั้งหมดที่ผมเจอมา ส่วนคนที่มากดออดหน้าบ้าน เงาดำที่มาให้เห็น รวมทั้งเสียงมอเตอร์ไซค์ที่ได้ยิน แต่ทว่าเมื่อออกไปก็หาไม่เจอ ก็อาจจะเป็นเขาคนนั้น ที่มาตามหาหัวของตัวเอง